สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆสภาพป้ายแดงใหม่วิ่งน้อยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mazda cx3 เครื่องยนต์ สองพันเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ไมล์หกหมื่นเองนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ไมล์หกหมื่นแท้ค่ะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ เก้าพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะ รายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ รุ่น Skyactiv Technology แล้วนะคะ มือแรกวิ่งน้อยไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ สภาพป้ายแดงเลยค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Mazda cx3 เครื่องยนต์ สองพันเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ